สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตบอนดำสตูลกันนะครับ บอนดำสตูลของผมนะครับปลูกไว้ทั้งหมดเจ็ดหัวนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ชำมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเจ็ดวันนะครับ เราก็จะมาดูว่าหัวไหนโผล่บ้างนะครับ หัวไหนไม่โผล่บ้างนะครับ เราจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ หัวแรกของเรานะครับ นี่เลยครับ ดูนะครับ ทุกคนครับ มีงอกออกมาข้างๆแล้วนะครับ แล้วก็มีรากนะครับ นี่นะครับ มีรากชัยออกมาแล้ว หนึ่งต้นนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ก็จะมีที่หัวนะครับ เริ่มโผล่ออกมาแล้วนะครับ ส่วนงอนที่หัวนะครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆหลุดออกไปเองนะครับ ทุกคน นี่นะครับ หัวใหม่จะแทนขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มันจะค่อยๆหลุดออกไปนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ มาดูหัวนี้ครับ นี่นะครับ ทุกคนเห็นรากไหมครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็มีรากครับทุกคน นี่ครับ รากชัยออกมาแล้วนะครับ เราจะเพิ่งเอามือไปจับมันนะครับ เดี๋ยวรากมันจะเสียได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ มีรากเหมือนกันครับ ทุกคน นี่ครับ รากข้างๆครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับทุกคน ส่วนต้นนี้นะครับก็ มีหัวอยู่นะครับ ขึ้นออกมาข้างๆ หนึ่งหัวนะครับ นี่นะครับ เห็นชัดไหมครับ นี่นะครับ ส่วนไอ้งอนๆข้างบนนะครับ ที่ว่าเป็นของเก่านะครับ เดี๋ยวมันหลุดออกไปเองนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เห็นไหม พอของเก่าหลุดออกไปแล้วนะครับ หัวใหม่จะขึ้นมาแทนนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมชำไว้ทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ ทุกคนครับ เจ็ดวัน ก็ได้ผลนะครับ ชำแบบธรรมชาตินะครับ คือใส่ดิน ลงไปแล้วก็เอาหัวมาวางเฉยๆนะครับ ไม่มีการอบนะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ แต่ส่วนมากผมจะปล่อย ไว้กับสายฝนนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ครับ ฝนตกกับทุกวันเลยนะครับ ทำให้หัวบอนเรานะครับ ชุ่มฉ่ำตลอดเลยนะครับ ผมก็จะเอาไว้ กลางแดดบ้างนะครับ กลางฝนบ้างนะครับ จะลองเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ เพราะว่าบอนดำสตูลนี่เขาขึ้นตามโขดหิน แบบธรรมชาตินะครับ ที่เขานะครับ เราก็จะลองเลี้ยงแบบนั้นดูนะครับ เผื่อจะได้ลำต้นที่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวถ้าครบสองสัปดาห์เมื่อไหร่แล้ว ผมจะมาอัปเดตให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับทุกคน เราจะมาดูกันว่าเจ้าบอนดำสตูลนี้ครบสองสัปดาห์ หัวจะโผล่ออกมามากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน